สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ Tangmo WOW วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมความงามดอกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ดอกแพรเซี่ยงไฮ้7สีปลูกแล้วดีนะคะ ก็คือมีหลากหลายสีสัน สีแดง สีเหลือง การปลูกแพรเซี่ยงไฮ้นอกจากปลูกเป็นพืชคลุมดินแล้วก็เราก็ยังเห็นดอกสวยงามด้วยนะคะ สีขาว ก็มีเสน่ห์ในตัว แพรเซี่ยงไฮ้นี่สามารถปลูกได้ทั้งในกระถางแล้วก็พื้นดินนะคะ พื้นดินก็ปลูกเป็นพืชคลุมดิน ส่วนในกระถางถ้าเราปลูกปริมาณที่ไม่เยอะมากจนเกินไป ก็เป็นพืชคลุมดินได้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างดีแล้วก็สีสันสีน้ำนมนะคะ ตัวนี้ก็คือน่ารักสวยงามค่ะ ปัจจุบันก็มีมากกว่า7สีนะคะ แต่วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาดูแค่7สี มาชมความงามได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือสีชมพูมีลายเส้นนะคะ ก็เสน่ห์ของเขาก็อยู่ที่สีสันเลี้ยงง่าย การดูแลรักษาก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ก็เป็นเสน่ห์ของแพรเซี่ยงไฮ้สีส้ม ถ้าอยากดอกสวยดอกอ้วนแล้วก็ดอกใหญ่สม่ำเสมอนะคะ เราปลูกได้ประมาณ2เดือนเราก็หักกิ่งจะจิ้มทิ่มใหม่นะคะ ในภาชนะที่ผสมดินใหม่เพียงเท่านี้ต้นของเขาก็จะอวบอ้วนนะคะ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่หรือปุ๋ยขี้งัว อันนี้ก็แล้วแต่นะคะที่บ้านเรามีอะไร ผสมดินให้ฟูนะคะ อย่าให้แน่น เพียงเท่านี้สีก็สดใสดอกใหญ่และก็ต้นอวบอ้วนนะคะ ก็เคล็ดลับง่ายๆค่ะ ต้องหมั่นดูแล แต่ถ้าเราปล่อยให้ต้นโทรมอายุเกิน3เดือนไปแล้ว ก็คือจะทำให้ดอกของเขาเล็ก แล้วก็กิ่งของเขาก็เล็ก และ